สวัสดีค่ะ พบกับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า นี่รถบ้านมาถึงแล้วจ้า นี่ จอดได้ตำแหน่งรอยกจ้ะ นี่ ค่ะ รอรถเครนกำกำลังจะถอยเข้า เพื่อเตรียมยกบ้านค่ะ ยกบ้านสีชมพู ค่ะ นี่ค่ะ ถอยเข้ามาแล้ว จ้า โอเคแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ เครนเข้ามาจอด โอเคแล้วค่ะนี่ เตรียมยก บ้านสีชมพูค่ะ ขึ้นมาวางไว้ตรงที่ช่างเทิดเขาเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับบ้านสีชมพูจ้านี่ นี่ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมยกแล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะ ยกแล้วลอยมาแล้วค่ะ นี่
ผมเบี่ยงไปทางนู้นนะครับเบี่ยงไปข้างหน้าอ้อมไปข้างหน้า นี่ติดสายไฟป่ะ
นี่ค่ะ ลอยมาแล้วค่ะ
สมบูรณ์แล้วนะครับ
นี่ค่ะ ยกมาแล้วลอยมาเลยค่ะ นี่ค่ะ
ตั้งแล้วนะครับ
นี่ค่ะ ลงมาแล้วจ้า นี่
เสร็จแล้วนะครับ
โอเค เหลืออิบ
เสร็จแล้วนะครับตั้งลงตอม่อแล้ว
อึบ ใจเดียวค่ะ นี่
นี่ครับวินาทียกบ้านลงตอม่อนะครับ
นี่ค่ะ
โอ้ พร้อมช่วยกันเลยนะครับคนเยอะมาก
นี่ค่ะคนพร้อม หน้างานพร้อมจ้า นี่
ๆทั้งประคองทั้งดันนะครับต้องดันให้มันลงบล็อก
ค่ะ
ตอม่อนะครับ ไม่ให้กำลังเสียน้อยที่สุดนะครับ
นี่ค่ะ วางเรียบร้อยแล้วค่ะ
นะครับช่างเทิดคำนวณ
โอ้โห
จะยื่นขยับอะไรไหม
นี่ค่ะ โอเคแล้วค่ะ
เลื่อนเล็งนี้
นี่ค่ะ วางบนตอม่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รอ นี่ค่ะ ทีนี้เป็นหน้าที่ของช่างเทิดต้องดู ดูความเรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากชมคลิปให้จบด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ไม่มากครับ
เดียวเลยห้าลูกเลย
ห้า โอเคนะครับ